誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
ตอน สวรรค์อันเจิดจ้า Missing Desire เอะ อะ ฮี อะ
อย่าล้อเล่นนะ จะหยุดได้ผู้ชายคนนี้กลายเป็นปีศาจร้ายไปแล้วเนี่ย
นี่เป็นแค่พลังครึ่งเดียวของเขาเองนะ
หมอนั่นน่ะมันเกินขีดจำกัดแล้วนะแบบเนี้ย
ตื่นขึ้นมาแล้ว พลังที่หลับไหลของพระเจ้า
ที่นี่คือโลกแห่งความมืด ไม่มีสิ่งใดทั้งนั้น ฉันต้องเติบโตมาจากที่นั่น ก็เพราะว่าไม่มีใครมาเหลียวแล ความอ้างว้างที่ต้องเจอ ไม่มีแม้อิสระ แต่ว่า หัวใจที่เย็นชาที่ยังคงเต้นอยู่ แต่ตอนนี้ อาจจะมีใครสักคนยิ้มเยาะฉันอยู่ ในที่ที่ไม่มีแม้แต่แสงสว่าง
คำสั่งของท่านราชาแห่งเทพงั้นเหรอ
ทำไมถึงให้คนแบบนี้มาอยู่ที่นี่ได้นะ
นั่นดิ เห็นเขาว่ากันว่าพ่อของเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์หรือไงนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้น เจ้าหมอนี่ก็ต้องตายเข้าสักวันสิ
ใช่ แต่ฉันก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่หรอก ฉันว่าเราควรรอคำสั่งจากราชาแห่งเทพก่อนดีกว่า
งั้นเหรอ ฉันจะตายงั้นเหรอ แบบนี้ละดีแล้ว อยู่แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม ให้มันจบๆไปก็ดีเหมือนกัน
ออกมาสิ
โฮมุระ ฉันจะปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระ ตอนนั้น มันเป็นเสียงที่เราได้ยินชัดเจนมาก เขาพูดว่าจะรอดูว่าเราจะมีชีวิตจนถึงเมื่อไหร่ นี่คือโลกภายนอก นี่คือสวรรค์ที่เปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง แต่ว่า ฉันไม่รู้สึกอะไรถึงมันเลย การอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำให้เราไร้ความรู้สึก ชีวิตที่เราผ่านมา เป็นชีวิตที่ไร้อิสระ เป็นความเบื่อที่ไม่มีใครมาช่วยได้ จนเรา เกือบที่จะยอมแพ้ในการมีชีวิตอยู่ เหมือนกับว่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย เหมือนกับเราได้ตายไปอีกครั้ง
โอ๊ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นความผิดของฉันเองค่ะ
ทำไม เธอต้องขอโทษฉันด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าฉันเป็นคนที่ผิดเองนี่คะ
คนผิด หมายความว่าเธอเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอ
<laughs> ก็แบบว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ อ๋อ ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ แต่ ฉันคิดว่าเป็นเพราะฉันไม่ระวังเองนะคะ
นี่เรา เคยทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า
ฉันน่ะนะ อยากจะอยู่กับท่าน แม้ว่าเมื่อไหร่ก็อยากจะอยู่กับโฮมุระตลอดไปเลย อ๋อโฮมุระ
เราต้องมองที่อนาคตซะแล้ว
ขอโทษนะคะ ฉันทำให้โฮมุระไม่สบายใจอีกแล้วอะ แต่ว่านะถ้าหากว่าโฮมุระตายฉันก็จะตายด้วย ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ฉันต้องตายแน่เลย
ไม่ต้องห่วงนะ รินเร ฉันไม่ตายหรอก นั่นเป็นครั้งแรก ที่เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันจะไม่ให้เธอต้องเจ็บปวด ฉันจะปกป้องเธอให้ได้ ฉันจะเปลี่ยนอนาคตเอง
โดรุคุจิ ยอมแพ้ซะเถอะพวกแกไม่มีทางสู้ฉันได้ ตอนนี้พวกเราลำบากแล้วล่ะครับ เขามีพลังมากเกินไป
คุณฮักไค ถ้าหากพวกเรารวมพลังกันทีเดียวล่ะ
ครับไม่แน่ว่าอาจจะพอมีโอกาสชนะก็ได้นะครับ
ฉันเองก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ถ้างั้นพวกเราต้องโจมตีหมอนั่นพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ โดโคคากุจิท่านรินค่ะ
ได้ยินแล้วล่ะ
เอาไงเอากัน นี่โดคุ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันยังไหวอยู่
ถ้างั้นพร้อมกันนะทุกคนเอาเลยนะ
เฮ้ย
เหรอ โอ้ยไอ้เจ้าลิงบ้า
ฮะ
ทำไมกัน
เฮ้ย แก เฮ้ย ฮะ
พวกแกมันกระจอกซะจริง เฮ้ย
ลงมือเลยสิ
อยากตายนักใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนดิพี่
เรามีของที่นายชอบเราไปนอนก็แล้วกัน
เข้ามาสิ เราจะได้ตัดสินกันสักที <laughs> ตอนนี้แหละ เข้ามาเซ่เจ้าลิงบ้า
ยา สุดยอดนี่มันแสงอะไรกันเนี่ยอย่างกับแสงอาทิตย์เลย นายเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนแสงอาทิตย์ของเขา
เจ้าลิงบ้าเอ้ย
ถ้าอยากจะปกป้องใครสักคน เจ้าก็ต้องไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือไป นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าเจ้าคงไม่อยากจะเสียเขาไปใช่ไหม
ฉันมีสิ่งที่อยากปกป้อง และก็ไม่อยากที่จะเสียมันไปด้วย
เจ้าบ้าเอ้ยอย่าคิดมากไปเลยนะ
เขาเหมือนกับแสงสว่างที่ส่องลงมาที่เรา ในคุกมืด ที่ไม่เห็นแม้แต่แสงสว่าง เราไม่รู้จักคำว่าอิสระมีแต่ความอ้างว้าง แต่เราก็ได้ยินเสียงนั้นเสียงของใครสักคน คนที่จะดูแลเรา อยู่ข้างเราตลอดไป ในแสงสว่างนั้น ก็มีใครคนหนึ่งอยู่ แล้วก็เสียงนั้น ความรู้สึก เราไม่อาจจะลืมเลือนมันได้ลงเลยสักนิด นะนะซันโซ
เมื่อไรแกกินเสร็จสักที
ยาวนานเหลือเกิน
นี่แกทำอะไรของแกไอ้เจ้าลิงบ้า ทำอะไรอีกแล้ว
โอ้ยเจ็บนะ
นี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว หรือว่าแกอยากจะถูกทิ้งไว้ที่นี่อะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงของใครกัน
แม่จะเลิกบ้า ก็บอกแล้วไงว่าแกยังกินไม่ได้
ใครกันนะ
วันหลังอย่าพูดอะไรโง่ๆอีกเลยเจ้าลิงบ้า
เสียงนี่มัน ซันโซ ใช่ไหม อ้ายหิวจะตายอยู่แล้ว อ๋อ
ไอ้ลิงบ้า
โอ้ ย ฉันเจ็บนะทำอะไรของนายอ่ะ <laughs> ซันโซ thank you นะ
พูดอะไรของแก
ฉันนะ ได้ยินเสียงของนายด้วย
เจ้าลิงบ้าเฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกแกสักหน่อย แล้วแกจะนั่งตรงนั้นไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
เอ๊ะ
ไปกันได้แล้วไปจัดการหมอนั่นให้จบๆไป
เอ๊ะ
ทำไมพวกแกจะลุกขึ้นมาได้อีก พวกแกเอาชนะฉันไม่ได้หรอก
เสียใจด้วยนะ พวกฉันมันไม่ยอมแพ้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะรู้ไว้ด้วย
พวกเราจะยืนหยัด จนกว่าจะจัดการกับนายได้
ฉันจะสวดมนต์ ให้กับคนตายแล้วเท่านั้น พระเจ้าเนี่ยไม่ช่วยเรา เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองเท่านั้น นี่ถึงทำให้เราอยู่รอด นายไม่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ว่า นายเปลี่ยนที่จะ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้
ใช่แล้ว เราจะตายไม่ได้
เข้ามาเลยสิตะลุงแกเอ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะจัดการกับพวกแก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ
ดูเหมือนว่า พลังของเขาจะมากเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้นะครับ
งั้นก็หมายความว่า
ครับ
โทษทีนะจัดการเลยเถอะ
บางสิ่งบางอย่างเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้
เฮ้ย
การโจมตีครั้งสุดท้าย เมลิน โฮมุระ ฉันไปก่อนนะ เมลิน
ที่เนี่ยมันที่ไหนกัน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย ภูเขานั่น แต่ดูท่าทางแปลกๆจังเลยนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
นั่นมัน
มาแล้วเหรอ
โทษทีที่ให้รอนาน
เข้ามาเลยโฮมุระ คราวนี้รับรองฉันไม่แพ้นายแน่นอน
ก็อาจจะนะ
นี่น่ะเหรอโลกใหม่ของนายที่ว่า
ใช่แล้ว ที่นี่แหละ ที่จะมาแทนที่โลกเก่าใบนั้น
ภูเขานั่นมัน
เหมือนกับนายไงล่ะ โลกใหม่จำเป็นต้องมีพลังแบบนั้น ภูเขานั่น จะช่วยเป็นขุมพลัง
เหลวไหลนะ
นายคิดว่าพวกเราจะปล่อยให้นายทำแบบนั้นหรือยังไงกัน
ฉันไม่ปล่อยให้นายทำอะไรตามใจชอบหรอก
ทำไมนะ ทำไมไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆ พวกนายไม่เห็นหรือไงว่าโลกใหม่กำลังมา
โลกใหม่งั้นเหรอ ไม่ใช่นายเป็นคนตั้งเองหรอกเหรอ
มันก็ดีกว่า โลกใบเก่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แหละนะ
งั้นเหรอ แสดงว่ามันต้องสำคัญมากเลยนะสินะ
เฮ้โฮมุระเข้ามาเลยคราวนี้ฉันไม่แพ้แน่
ถ้าหากว่าเราเอาชนะนายได้ นายต้องยอมทุกอย่างเข้าใจไหม แต่นั่นหมายความว่า โลกใหม่ของนายต้องหายไปด้วย
งั้นเหรอ งั้นก็เข้ามาสิ
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情。あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど、果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆける、どこまでも。
เรามาสู้กันเถอะ ที่นี่เลยก็ได้ ถึงเวลาตัดสินกับโฮมุระแล้ว แล้วพวกเราก็จะแพ้ไม่ได้ด้วย ว่าแต่ว่าโฮมุระตายแล้วอย่างนั้นเหรอ สุดยอด นี่เราชนะแล้วเหรอเนี่ย แต่ว่าทำไมกันนะ ทำไมไม่รู้สึกว่า ชนะเจ้านั่นเลยอะ ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับตอน มุ่งสู่ทิศตะวันตก ติดตามชมให้ได้นะครับ